โดน
แม่กูน่าจะปาดฝีกไว้เฮ้ย
ไอพี่กีบเข้านะ
กูมีชุบ
กีบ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 
ใครบอกว่ากูตัวถ่วงวะ
แอนโนนิมัสโดเนทค่าของให้
เทลฝากด้วยน้องรัก
THB 20 บาท ดาบแดงเริ่มมา
วาจาเริ่มมี
บารมีพี่แสน
ว่าไง
โทรบอกแม่นแพ้เหมือนเคย
อ้าวตัวกูไหล
พี่แสนกีบกลางเข้าว่ะ
ยิงคนยิงคน ไอ้เหี้ยเอ้ยดาบแดงกูเริ่มมาไอ้สัส อ้าว ดาบแดงกูมาจริงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ